สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ พบกับช่องพระเครื่องเกจินะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น พระเมื่อเช้านี้ครับที่เอ้ยพระเมื่อตอนตอนตอนเที่ยงนะครับที่ที่ลงไว้นะครับ ดูแล้วไม่ค่อยชัดนะครับเพื่อนๆทักมาว่าไม่ไม่ได้เห็นรายละเอียดอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะ เลยไม่ทำลงใหม่นะครับ <coughs> นะครับองค์องค์แรกนะครับ ก็จะเป็นสมเด็จ วัดระฆังร้อยปีนะครับพิมพ์แขนกลมนะครับ อองค์นี้ก็สภาพแบบว่า ไม่ไม่สวยนะครับ แต่ก็ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ โดนมีรอย หนูแทะหรือว่าแมงสาบแทะเนี่ยนะครับ เนี่ยจะเป็นพิมพ์ แขนกลมนะครับไม่ไม่ใช่แขนกว้างนะครับแขนกลมอกวีนะครับ นี่นะครับแขนกลมอกวีอย่างนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็จะมีตำหนิต่างๆตามตามตามรุ่นเขานะครับ นี่ครับ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีรอยนะ นี่นะรอยอย่างนี้นะ นี่ เป็นพิมพ์แขนกลมอกวีนะครับ นี่ครับ แขนกลมพิมพ์ที่สองอกวีนะฮะ นี่ก็จะมีตำหนิต่างๆนะฮะเศียรกลมนะครับ หัวไหล่ซ้ายองค์พระ เอียงลาดต่ำอะไรอย่างเงี้ยมีจุดไข่ปลาอะไรเงี้ย อกช่วงนี้ก็จะเป็นรูปตัว วี นะครับ แล้วก็จะมีความโค้งฮะ นี่นะ <coughs> เส้นซุ้มทั้งสองข้างนะครับ มักบีบเข้าหาองค์พระนะครับนี่ครับ นี่ นี่ครับอกนูนแหลมนะครับ ลำองค์เล็ก ลำองค์เล็กเอวคอดนะครับ คล้ายตัว วี นะครับ นี่นะ นี่ก็จะโค้งเข้าหาองค์พระนะครับนี่ครับเส้นซุ้มนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับนี่ด้านข้างนะฮะ เดี๋ยวจะส่องรายละเอียดให้ดูนะครับ <coughs> พูดไปก็น้ำลายก็จะเยอะไปนะ นี่นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าไปไปเปื้อนอะไรมานะครับ นี่เป็นคราบๆนะฮะ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวจับกล้องใหม่นะ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ คือเหมือน <coughs> เหมือนปาดเนี่ยปาดปาดปาดลงนี้นะครับ เอ่อพลาปาดในตรงนี้ ตรงนี้จะกระดกขึ้นนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะ บุ๋มลงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ ปรากฏนี้ตรงนี้ ปลาปาดปาดด้านหลังนะครับ ปาดลงนี้นะครับนี่ เหมือนคล้ายๆของ ด้านหลังของ สมเด็จวัดเกศชัยโยรุ่นสร้างเขื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เวลาเขาปาดลงตรงนี้ก็จะดกเนี่ยตรงนี้ก็จะบุ๋มลงนะครับ กล้องซูมไม่ค่อยทันนะครับ ขออภัยด้วยนะฮะ อันนี้เป็นรอยน่าจะเป็นไม่หนูก็แมงสาบนะครับ แทะนะ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ องค์นี้ไม่มีหักนะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับ เดี๋ยวชมองค์ต่อไปนะครับ <coughs> อ่าอันนี้จะเป็น สี่องค์เลยนะครับ จะเป็น สมเด็จ หลวงหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ สร้างมาแล้วประมาณปี สองพันห้าร้อย นะครับ จะจะมีองค์ เกศเอียงนี่สร้างประมาณปี สองสี่ แปดแปด ถึง สองพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวได้ให้ชมคู่คู่คู่แรกก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ นะฮะ อ่าคู่อ่าคู่นี้เป็นพิมพ์ปกโพอ่า หางสะบัดนะครับ นี่นะไอยขออภัยนะครับ เป็นพิมพ์นาคปกนะครับ หางสะบัดนะครับ นี่ครับ ปี สองพันห้าร้อย นะครับ นี่ฮะ อันนี้ด้านข้างนะด้านหลังนะครับ นี่ครับ อันนี้ด้านข้างอีกด้านนะฮะ เดี๋ยวให้ดูทีละองค์แล้วกันนะ องค์นี้จะ รายละเอียดคมชัดหน่อยนะครับ นี่นะครับเส้น เส้นลายพญานาคเลยนะครับเสียนพญานาคนะครับก็คมชัดแล้วก็เส้นสังฆาติตรงนี้ก็ชัดนะครับ นี่ครับ นี่ครับหางสะบัดนะครับ ปีสองพันห้าร้อยนะครับ ด้านหลังก็จะมีรอยตายางนะฮะ นี่ครับ เป็นรอยตายางบางๆนะครับ เอกลักษณ์พระของหลวงปู่หินนี่ ก็จะมีเป็นเม็ดๆนะครับจะไม่เรียบตึงนะครับ ถ้าส่องดีๆก็จะเห็นเป็นเม็ดๆนะครับ อองค์นี้สภาพเส้นสายสมบูรณ์นะครับ เส้นสายติดชัดแล้วก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ อันนี้ผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่ครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถทักไลน์หรือ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะครับ อีกองค์หนึ่ง องค์นี้ก็หย่อนสวยลงมาหน่อยนะครับ ผมเปิดไว้ที่เก้าร้อยบาทนะครับ นี่ครับแต่ก็เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ นี่ก็จะมีรอยตายางบางๆนะฮะ นี่ครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับ สภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ผมก็จับก็ไม่ค่อยจะแม่นนะครับคอยจะหมุนไปหมุนมานะครับแล้วก็ไม่ค่อยจะซูม นี่ครับอันนี้เก้าร้อยบาทนะครับ หย่อนหย่อนสวยลงไปหน่อยนะครับ เป็นปี สองพันห้าร้อยนะครับ ต่อมานี่ก็เป็นอีกองค์นี้เป็นพิมพ์ อ่าเป็นพิมพ์ สามชั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่หินเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีตาประทับเนี่ยครับคณะเจ็ดนะครับวัดระฆังนะครับ ถ้าคณะเจ็ดนี่ก็จะเป็นคณะของที่ หลวงปู่หินท่านปกครองอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์สามชั้นนะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าถ้ามีตาประทับอย่างนี้นะครับ ท่านสายตรงท่านว่าก็ สร้างมาประมาณปี ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ขึ้นมานะครับ แล้วก็ถึง สองพันห้าร้อย นะครับ ช่วง สองพันห้าร้อย เนี่ยจะตาที่ประทับด้านหลังตายางนะครับที่เป็นรูประฆังเนี่ย ก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ครับ อันนี้คราบที่เป็นสีน้ำเงินนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับนี่ที่มันสีน้ำเงินหรือสีฟ้านี่นะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับมันจับแล้วมันมันก็ไม่ค่อยซูมนะครับ นี่ครับ จะเห็นเป็นเม็ดๆขุยๆนะครับพระของท่านนี่จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะ นี่ตายางนะครับนี่คณะเจ็ดนะครับวัดระฆังนะครับ นะองค์นี้ผมเปิดไว้ที่เมื่อเช้านี้เปิดไว้เท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้ละ สี่ร้อยบาทเดี๋ยวน่าจะสี่ร้อยบาทสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ครับ นี่ครับแต่แต่ถ้าผิดพลาดประการใดก็ยึดราคาเมื่อเมื่อตอนเที่ยงนี่นะครับ ประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ องค์ต่อมานี่จะเป็น อ่าจะไม่เห็นนะครับเพราะว่าพระค่อนตั้งตื้นนะครับ เป็นเกศเอียงครับหลวงปู่ของหลวงปู่หินนะครับอันนี้สร้างตั้งแต่ปี สองสี่แปดแปดถึงสองพันห้าร้อยนะครับ อันนี้ดูเนื้อหาเนี่ยน่าจะเป็นปีก่อนสองพันห้าร้อยนะครับ นี่นะเป็นเอกลักษณ์ของท่านเลยนะครับ นี่เกศจะจะเอียงไปทาง ขวามือของเรานะครับหรือซ้ายมือของ ขององค์พระนะครับ อันนี้เนื้อหาค่อนข้างจัดนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่หกร้อยบาทนะครับหก ขออภัยนะหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าว่าราคาไม่ตรงกับคลิปแรกที่ลงไปนะครับนั้นสามารถทักมาได้นะครับทักท้วงได้นะครับ ประมาณหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ ไม่เห็นเส้นสายแล้ว เอออย่างนี้นะได้จะเห็นอยู่นะครับ อีกองค์นึงจะเป็น <coughs> พระกุวัด กุวัดยางธนบุรีนะครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ เนี่ยนี่มีการเล่นหานะครับ สายตรงเขาว่าน่าจะตามประวัตินะครับที่เขาเล่นหากันนะเพราะว่าเป็นน่าจะ ทันยุคสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับเนี่ยดูเนื้อหาเลยครับเหมือนสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับโหเนื้อหามันมันมากเลยนะครับ เดี๋ยวนะเหมือนเหมือนเหมือนวัดระฆังเลยนะครับเนื้อหา ครับองค์นี้เปิดไว้ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับเดี๋ยวนะส่องด้านหลังด้วย นี่ครับมีรอยปีนะฮะ นี่ครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ ก็รายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะครับ นี่ครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับตรงนี้นะครับ เนื้อหานี้วัดระฆังเลยนะครับ ครับ องค์สุดท้ายนี่จะเป็นเครื่องรางนะครับอันจะเป็นหนุมานเนื้อไม้แกะนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ ไม่ไม่ไม่ได้ถ่ายให้ละเอียดนะครับแล้วก็ไม่ได้บอกราคาไปด้วยนะครับ นี่ครับตอนนี้ไม่รู้ว่า เป็นเนื้อในนะไม้หรือว่าเป็นเขาอุดอะไรไว้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ดูนะ อันนี้ดูเก่าดีนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ทราบที่นะ จะเป็นไม้อะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูนี่ผมไม่รู้ว่าแน่ใจเขาอุดผงหรือว่ามันเป็นเนื้อไม้ นะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ ส่องดูแล้วก็พิจารณายากนะครับ หนุมาน ตัวนี้นะครับเปิดไว้ที่สี่ร้อยบาทนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระเครื่องเกจินะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ